ไปค่ะ ลงไปถ้ำ
ไม่ลง
กัน
ไม่ลง
ลงไปถ้ำดินเพียงกันเพียง จะได้เล่าไงว่าเรามาถ้ำกันเป็นยังไง
อย่าย่างดีๆก่อนนะอย่าเบิ่งแหน่
เราต้องถอดรองเท้าไว้ข้างนอกนะคะ
ทางได้เนี่ยเบล
มีเจ้าหน้าที่ไหม เขาอีกวะ ต้องหาตัวเขา อยู่ อยู่ค่ะ ค่ะ ไม่มีค่ะ เราจะพากันเข้าทางถ้ำกันนะคะถ้ำนะคะถ้ำดินเพียง
และทางจะลำดับประมาณสิบปีได้นะคะหลังจากนั้นจะเป็นห้องโถงทะลุได้ นะคะ
อีกวันที่ของเป็น
สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นประตูเมืองทางเข้าค่ะสำหรับใครที่เข้าไม่ได้นะคะให้สแกนภาพเข้าไปค่ะหรือว่าจะพาเข้าไปนะคะพ้นจากประตูเมืองแล้วนะคะจะเป็นห้องโถงค่ะเดินชมได้นะคะ
ค่ะ พี่ที่ทำทำจริงยังพี่ที่ทำจริงยังโอ้ยหนูต้องโตไหม อ๋อหลับละ
สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้องหีบศพของคุณห้าชาติค่ะสี่เหลี่ยมด้านบนหัวเลยนะคะจะเป็นหีบศพของคุณค่ะสองมือตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะคะ ไปต่อเลยนะคะ ค่อยๆเดินค่ะระวังลื่นนะคะ สำหรับทางด้านหน้านี้นะคะจะเป็นศาลาพันห้องค่ะจะเป็นห้องมองทะลุกันได้นะคะหรือว่าเดินทะลุกันได้ค่ะด้านข้างนะคะก็จะเป็นศาลาพันห้องเหมือนกันค่ะ ค่อยๆเดินนะคะระวังหลุมด้วยนะคะ
ถ่ายไว้ทุกทาง เดี๋ยว <coughs> ทำไมมันเป็นแบบเหมือนห้อง
อ่า ท่านของ
สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้องหีบศพของย่าเกตนาคราชค่ะแล้วก็จะเป็นหีบเงินหีบทองนะคะส่วนด้านหน้าสุดเลยค่ะจะเป็นแท่นบูชาค่ะสามารถเดินเดินเข้าทางด้านซ้ายมือนะคะแล้วออกมาทางด้านขวามือค่ะเดินวนเพื่อขอโชคขอลาภนะคะ
พันห้องเหรอ
หีบแรกนะคะจะเป็นหีบศพของย่าเกตนาคราชค่ะ หีบถัดไปค่ะจะเป็นหีบเงินค่ะ ส่วนหีบสุดท้ายนะคะจะเป็นหีบทองค่ะ
ไปค่ะ ไปต่อค่ะ
ไปต่อทางด้านนี้เลยนะคะ ค่อยๆเดินค่ะระวังลื่นด้วยนะคะ สำหรับตรงนี้ค่ะย่อตัวลงด้วยนะคะระวังศีรษะของท่านด้วยนะคะ ย่อตัวลงด้วยนะคะ
ทางต่อไปนะคะ นี่นะคะ
สำหรับทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะคะจะเป็นทางไปแม่น้ำโขงค่ะอันนี้ใช้เวลาเดินทางประมาณเก้าวันเก้าคืนนะคะ สำหรับทางด้านซ้ายมือค่ะจะเป็นทางไปแม่น้ำโขงค่ะ
ไปไหมคะ
อันนี้จะมีพระธุดงค์ค่ะเดินเข้าไปแล้วนะคะ
มีใครจะไปไหมคะ
ระวังเท้าด้วยนะคะ สำหรับทางด้านนี้ค่ะจะแคบลงนิดนึงนะคะ
แคบมากค่ะ เหมือนตัวเล็กเลย <laughs> เราตัวเล็กอยู่แล้วแหละ
สำหรับตรงนี้ค่ะให้ตะแคงเท้าเดินนะคะ ค่อยๆเดินค่ะระวังข้อเท้าพลิกด้วยนะคะ
<laughs>
ชนะอีหลี
ปาดพันห้องเนาะ จะสิไปห้องได้ละบัด มันต้องเดินตามไฟนี่แหละ
สำหรับทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นอีกทางหนึ่งค่ะของศาลาพันห้องนะคะ ตรงนี้ค่ะจะมองเห็นพระนาคปกจากห้องปู่อินนาคราชเลยนะคะ
เพราะว่าเพื่อนติดไฟไว้เนี่ย
ระวังลื่นด้วยนะคะ ค่อยๆเดินค่ะระวังลื่นนะคะ
โอ้
ท้องหัวเลย
ทอหัว
ระวังหลุมนะคะระวังหลุมด้วยนะคะ
ใครอยู่มันทอ มาต่ำ
น้ำเล็กกว่าหิน
มีปลาไหมพี่เบล
เดินเข้าไปได้เลยค่ะ
เล็กกว่า
สำหรับห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องตำหนักธิดานาคราชค่ะ จะมีอยู่สี่ห้องนะคะ สี่สีเลยค่ะ เดินเข้าไปถ่ายรูปได้เลยนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องตำหนักธิดานาคราชค่ะ ด้านในนะคะ จะไม่มีใครทำความสะอาดเลยค่ะ เหมือนกับว่าท่านมาทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลาค่ะ
สะอาด
เวลาท่านมาอยู่นะคะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดินออกมาทางด้านนี้ได้เลยค่ะ
ติงติงติง
ระวังหัวด้วยนะคะ
สะอาดดีด้วยนะ
สะอาดอยู่ไอบิวไม่เห็ดบอก ไปไอบิวไปก่อนไหม ไปก่อนไหมอ๋อสันลงไปก่อนสัน
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่าย กูไม่ได้หลอด
สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นช้างสามเสียนค่ะนี่จะให้ลอดไปนะคะ วิธีการลอดไปก็จะลอดนอนตะแคงข้างลอดไปหรือว่านอนราบไปกับพื้นค่ะทางด้านซ้ายมือนะคะ คนน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลค่ะ ก็ลอดผ่านมาแล้วนะคะถ้าลอดไปแล้วค่ะ จะอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
ค่ะ
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยค่ะ
ไข่ หมดเคาะ โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห จะหลอดได้ไหมฉัน ตายด้วย ไปค่ะรอดตรงนี้กัน
นอนราบไปกับพื้นเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเปื้อนค่ะ เพราะว่าคณะ
ไปค่ะพี่
หน้านี้ได้ถูให้แล้วนะคะ
ไอจะเลื่อนไปก่อน
โทรไปแม่เว้ย
โอ้ยตายแล้ว
รีวิวมากเลย
รีวิวมา
ไป
พี่เบลหนูจะรอดได้ไหมเนี่ย เสียขาวหอย มาเสื้อ
เอากล้องด้วยเอา
เอาม มาค่ะ มาค่ะพี่เดียว
ไปเลย
มันยังเตรียมตัวบ่
ส่งเอาโทรศัพท์ลง
เอามา เห็นว่า
อยู่
เหมือนง่วงสั่งเลยนั่งง่วงสั่งเร็วๆง่วงสั่ง ง่วงสั่ง ไปมา ลง
กล้วยโยก
ลงลง เหมือนพิชิตอะไรสักอย่าง
ที่ถ้ำไง
พิชิตถ้ำเหรอ
ระวังหัวระวังลื่นด้วยนะคะ
ข้างในเงียบสงบดีมากไม่มีคน โอ้ อุ้ยลึกบนนี่
สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้องหนังสือพระคัมภีร์ของปู่อินนาคราชค่ะ แผ่นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆตรงนั้นเลยนะคะ จะเป็นหนังสือพระคัมภีร์ค่ะ จะเป็นแผ่นหนังสือที่เปิดมานะคะ อันนี้สองมือแตะค่ะตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะคะ อันนี้จะให้เรื่องการงานความรู้แล้วก็คติ ตรงนั้นเลยนะคะ
อ่า
ไปต่อค่ะ แค่นี้ไอเบล
นี่บันได
สำหรับตรงนี้นะคะ ระวังหัวด้วยนะคะ
ใครมาทำบันไดไว้นี่
บันไดขึ้นเจดีย์
แมน มันไม่เห็นหรอกมันมืด
ก้มอีกแล้วส้ม
ระวังหัวด้วยนะคะ
ใกล้วิดแล้วใช่ไหม
ก้มอีกแล้ว
เอา <laughs> ก็วิดแล้ว มันมืดมาก ลดหุ่น
เจ็บไหม กินจ้ะ
สำหรับห้องนี้ค่ะจะเป็นห้องโถงทางออกแล้วนะคะสำหรับตรงหน้านี้นะคะ จะเป็นพระธาตุเจดีย์ค่ะ แล้วก็จะมีอัฐิของพระสงฆ์อยู่ด้านในนะคะกราบอธิษฐานขอพรค่ะก่อนที่จะขึ้นไปนะคะห้องนี้จะเป็นห้องโถงทางออกแล้วค่ะ เดินขึ้นมาเลยนะคะ ระวังลื่นด้วยนะคะ
เหนื่อยจัง เหนื่อยกันนะเนี่ย ทางขึ้นใช่ไหม
สำหรับห้องนี้ค่ะจะเป็นห้องโถงสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปค่ะ ขอเชิญเข้ามากราบขอขมาลาโทษก่อนนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ค่ะ เข้ามากราบขอขมาลาโทษก่อนนะคะ
อุ้ยทำไม มันเป็นตะยานอยู่นี่เสือกมันเกิด จะขึ้นไปแล้วนะคะทุกคน มาค่ะ ขึ้นมา ชันมาก มาโพใส่นี่ โพหมองเกาบอก เดี๋ยว ข้างหลัง ขึ้นมานะคะ